สวัสดีครับนักศึกษาครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันกับกับชิ้นงานเดิมนะครับ Pulley Support นะครับ ชิ้นงานก็เป็น part สามนะครับ เป็นการถอดแยกชิ้นงานนะครับ ลงกระดาษนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็หลังจากที่เรานะครับทำการประกอบชิ้นงานเสร็จแล้วนะครับผมประกอบเสร็จแล้วนะครับ ยึดแน่นแล้วนะครับ ชิ้นส่วนไม่สามารถขยับได้แล้วนะครับ เราก็จะมาทำการแยกชิ้นส่วนออกมานะครับ เพื่อบอกชื่อชิ้นส่วนนะครับ ลงในกระดาษนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลยนะครับอ่าเราก็เข้าที่นี้ครับผม Expose View นะครับผมตัวนี้ครับ วิธีการก็ให้เรานะครับกดชิ้นงานที่ต้องการดึงออกมานะครับเดี๋ยวผมขอเอียงกันหน่อยจากด้านหลังแล้วกัน โอเค น่าจะประมาณนี้แล้วกันเวลาใช้ให้กดตัวชิ้นส่วนนะครับ อย่างเช่นครูกดน็อตนะครับ มันจะขึ้นทิศทางลูกศรแกน x แกน y แกน z ขึ้นมานะครับ ให้เรากดแกน y นะครับมาแกน x แกน x แล้วกดค้างครับ แล้วดึงออกมาครับ ค้างนะกดค้างนะ ดึงมาดึงมาดึงมา แล้วปล่อยมือครับผมแล้วก็คลิกโล่งๆหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วครับ การดึงชิ้นส่วนออกมาต่อมาครูคลิกที่แหวนนะครับ แกน x เหมือนกัน ดึงออกมาครับคลิกแล้วก็ปล่อยมือครับคลิกโล่งๆ ต่อมาจะเป็นตัว bearing นะครับดึงออกมาเรื่อยๆโอเค ประมาณนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับครูคลิกที่ตัวเป็นตัวน็อตนะครับก็เหมือนดึงเกน x นะครับ แต่ว่าดึงถอยหลังนะครับดึงเข้าไป ก็จะประมาณนี้ที่โล่งๆต่อมาเป็นตัวแหวนครับแกน x เหมือนเดิม กดค้างดึงออกมาครับ ที่โล่งๆตรงนี้ก็กดนะแกน x ดึงถอยหลังไปครับ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ครูจะเอาตัวโฮเล่แกน y นะครับ กดค้างดึงขึ้นไปครับโล่งนะครับ กดตัวแกน y ครับ ดึงขึ้นไปครับโล่งๆ โอเคนะงานง่ายๆนะครับแล้วก็กดไปเลยครับ สมมติถ้าเรากดผิดนะครับถ้าการกดตัวนี้นะครับ แต่ว่ากดตัวนี้ก่อนอย่างเงี้ยแล้วมันผิด เราก็ ไปกดผิดออกมานะครับ เราก็มาตรงนี้ครับนี่ step มันนะครับตรงนี้ เราก็กด delete นี่นะครับโอเคนะครับ ถ้าผิดนะ ก็ดึงมาเรื่อยๆ โอเค ส่วนตัวนี้ เอาดีละไปหน้าไปหลังได้หมดนะครับ น่าจะสวยดี ไปหน้านิดนึงแล้วกัน โอเค ส่วนตัวนี้ไปไกลเลย สวยไหม น่าจะไม่สวยเนาะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนแล้วกันสองตัวนี้ ให้มาด้านหน้าแล้วกัน แกน Z แล้วกัน โอเค ตัวนี้ก็ไปแกน Z แต่ด้านหลัง ได้ไหม อ่าสวยไหม โอเคนะถ้า เสร็จแล้วก็กดคำสั่งตรงนี้ครับโอเคนะครับ เราก็จะชิ้นงานแยกนี้มา ต่อมานะครับอ่าเราก็จะเข้ามาที่ ตัว อ่า ด้านล่างนะครับ motion study เข้ามาที่ Animation Wizard นะครับ ตัวแรกนะครับ Rotate ก็จะเป็นการหมุนนะครับชิ้นงานตามที่เขา รีวิวให้ดูเลยนะครับ Expose ก็เป็นการ แยกนะครับ คือ Collapse ก็จะเป็นการประกอบนะครับ เราขอแยกก่อนแล้วกัน ใช้เวลาอยู่ที่ สิบสามนาทีเริ่มที่ start ที่ศูนย์โอเคนะครับ จำสิบสามไว้นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้เป็นการประกอบนะครับเราจะมาที่ Collapse แล้วก็ตรงนี้นะให้เราเริ่มที่ สิบสามเอาสักจุดสองแล้วกัน แล้วกด finish นะครับ มาดูผลงานเราครับ กดคำสั่ง play นะครับชิ้นงานที่เราก็ทำการถอดออกมาตามที่เรา ทำครั้งแรกไว้เมื่อกี้นี้นะครับ โอเคนะครับชิ้นงานก็จะประกอบต่อนะครับหลังถอดเสร็จแล้ว โอเคครับการถอดประกอบชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาเอาลงใส่กระดาษนะครับ ใส่กระดาษกันนะครับ ให้เราเปิดชิ้นงานกระดาษของเรานะครับมาที่ตัว drawing นะครับผม กระดาษส่วนใหญ่เราจะเป็นเลือกขนาด เอ สี่ นะครับนักเรียน เอ สี่ ถ้าของใครมีเหมือนคุยอย่างนี้ก็ไม่ต้องงงนะ คลิก Only Show ก็มันจะโชว์ทั้งหมดนะครับ ครูจะใช้เราใช้เป็น เอ สี่ นะครับ ของ เอ เอ็น เอส ไอ นะครับ มันจะมี Landscape กับ Parallel อ่า Landscape ก็จะเป็นแนว เป็นแนวนอนนะครับ Tail ตัวนี้เป็นลายตั้งนะครับ ถ้าของ ไอ เอส โอ จะเป็นแต่ลายตั้งไม่มีลายนอน ของดินก็มีแต่ลายตั้ง J ก็จะเหมือนกันนักเรียน โอเคนะครับ มันจะไม่มีลายครบหมดนั่งแต่นอน แต่เราต้องการลายนอนนะครับ อ่ะงั้นเราเลือกตัวนี้แล้วกัน นำชิ้นงานครับเข้ามาครับอ่า Model View ชิ้นงานเมื่อกี้นี้ เอ๊ะแต่ว่าครูครูยังไม่ได้เซฟเลยนะ เดี๋ยวครูขอเซฟก่อน มันจะได้ ขอกดคำสั่งบันทึกก่อน อ่ะ โอเค บันทึกแล้วเรียบร้อย ให้หาชิ้นงานของเรานะครับผม โอเค ก็ทำการวางนะครับ แล้วก็ดึงลักษณะเป็นรูปสามมิติแล้วกัน ลากออกมา เสร็จแล้วก็พอครับ เราก็กด Escape แล้วก็ลบรูปนี้ออกนะครับ เอารูปสามมิตินะครับ ใส่สีสันหน่อยครับผม โอเค ขนาดถ้าใหญ่หรือเล็กก็ปรับแก้ไขนะครับที่ Scale นะครับ เรามาคลิกที่ตรงนี้ครับ Showing Expose นะครับ เราเห็นชิ้นงานเราที่ดึงเมื่อกี้นี้เป็นแบบกระจายมานะครับ ครูว่าครูไม่ค่อยสวยเนาะครูน่าจะดึงสีแดงตัวนี้ เป็นเรียงดีกว่าเนาะ เดี๋ยวค่อยแก้ใหม่อีกครั้งนึงแล้วกันนะครับ ค่อยทำใหม่ ต่อมาครับ เราก็กดยืนยัน เราสามารถใส่ชื่อนะครับ ชิ้นส่วนใส่ ตัวบอกขนาดได้นะครับนักเรียน มาเข้าที่ ตัวบอลลูนแล้วกัน Auto Balloon Annotation Auto Balloon นะครับ มันจะขึ้นตัว ชื่อหมายเลขต่างๆขึ้นมา แล้วก็สามารถดึงได้นะครับเราก็ดึงได้ ถ้ามัน รู้สึกว่ามันเอ๊ะมันใกล้กันจังตัวนี้ หนึ่งกับสองมันใกล้กันจังก็ดึงแยกได้นะครับ โอเค เข้ามาที่ insert นะครับเลือก table เลือกที่คำสั่ง Bill of Material นะครับกดชิ้นงาน แล้วกด ถูก จะมีตารางขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับ วางครับผม แล้วก็จัดแต่งตารางได้นะครับอะไรไม่เอาก็ลบได้นะครับ อ่าโอเคก็ดึงมาวาง อ่า ชื่อเราตั้งก็จะตรงตามที่เรา พิมพ์ไว้ตั้งชื่อไว้เซฟไว้นะครับตัวที่หนึ่งนะครับตัว base ตัวนี้ อ่ามันเหมือนกับจังจะ A ใกล้กันจัง อันนี้ก็ได้ แล้วก็ดึงมา โอเค ทับแหวนไหม ทับแหวนก็จับซะหน่อย เหลืออย่างนี้ โอเคไหมครับอ่าเรา ถ้า ดูแล้วเอ๊ะมัน ขยับขยายโยกได้นะครับอย่างตัวนี้เอ๊ะมัน อยากมาฝั่งนี้ก็เราก็โยกไป ศรก็ดึงมาครับ โอเคยัง ถ้ามันเรียงไปมันมันจะเป็นระเบียบเกินไปแล้วก็ ตัวแปดจะเป็นตัวนี้ มันเหมือนกับมันจะ ตรงเกินไปนะครับเราก็ โยกมาตรงไหนก็ได้ โอเคนะครับมา แต่ก็จัด ให้ อิสระกันให้ตามใจเราแล้วกันนะครับชอบแบบไหนก็จัดตัวนั้นนะครับ โอเค สั้นบ้างยาวบ้างว่ากันไป อ่ะก็จะประมาณนี้นะ ครูก็จะแก้แบบใหม่ครั้งหนึ่งให้มันเป็นแบบสีแดงมันเป็นลายยาวๆทีเดียว แต่ไม่เป็นไร ให้รู้วิธีการก่อน โอเคนะครับมาเราก็สามารถนำชิ้นงานลงกระดาษ แล้วก็ใส่ตารางนะครับ บอกชื่อชิ้นส่วนต่างๆ และจำนวนได้ โอเคครับงานวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้นักศึกษาได้ฝึกถอดประกอบนะครับตัว Pulley Support แล้วก็ให้เราทำการแยกชิ้นส่วน เสร็จแล้วก็ลงกระดาษให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นงานที่เสร็จเรียบร้อย โอเคงานนี้ก็ใช้เวลาไม่มากนะครับนะก็ให้เราฝึกสองตัวนี้นะครับ ครูก็ขอจบการสอนวิธีการถอดประกอบ แล้วก็เอาชิ้นงานลงในกระดาษแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ